ที่เห็นผมหนาๆแบบเนี้ยนะคะ คือจริงๆอะคนถามหนูแบบเยอะมากว่าทำอะไรมาผมหนาใช้อะไรมา นี่คือผมจริงล้วนๆ คือไม่ได้ต่อเลยนะคะ คือลูกหมูอะใช้ตัวแชมพูวาริสตัวนี้ค่ะ เป็นแชมพูผสมครีมนวดที่ชอบเพราะว่าหนึ่งเลยนะ เขาป้องกันผมร่วง คือเราใช้แล้วผมเราจะไม่ร่วง แถมยังเร่งผมยาวแบบมันจะยาวไวมาก และรูปผมคือมันขึ้นไว เหมือนผมมันเร่งให้ยาว เขาทำมาจากสมุนไพรล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีใดๆเลย แล้วตอนลูกหมูซื้อก็คือซื้อคุ้มมาก ลูกหมูซื้อตอนที่เขาจัดโปรค่ะ ตอนนี้เขาก็เหมือนยังจัดโปรอยู่นะ จาก สี่ร้อยเก้าสิบ ก็เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครอยากผมหนาแบบนี้ก็รีบไปซื้อตามกันได้เลย เดี๋ยวทิ้งคอนแทคเอาไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะ